ครับสวัสดีครับทุกท่านพี่น้องครับกับผมไกเหตุนะครับขอยินดีต้อนรับครับทุกท่านพี่น้องเครือญาติคนไทยนะครับได้มาชมปราสาทโบราณสถานคือปราสาทตากระเบยไทยเรียกว่าปราสาทตาควาย
โอเค មួយ ពីរ បី
Buffalo Temple ทุกท่านชมนะครับแล้วก็ นี่ชื่อปราสาทนี่นี่ปราสาทตากระเบยโสมสวาคม ปราสาท ตากระเบยขอยินดีต้อนรับทุกท่านตอนนี้ก็เรียนเชิญ อาจารย์ทุกคนแล้วก็คุณครูแล้วก็เครือญาติเขมรไทยนะครับไปชมโบราณสถานอยู่ข้างบนนะครับที่ บนเทือกเขาดงระหรือพนมดงแรก ตอนนี้ก็ผมเดินเข้าไปข้างบนนะครับเพื่อ ถ่ายรูปปราสาทนี้มีขนาดเท่าไรและก็ก่อสร้างในสมัยใดนะครับ ครับครับตอนนี้ก็จะเชิญข่าวไปข้างบนกับกระผมไกเฮนะครับจะได้ พาคณะทุกท่านพี่น้องคนเขมรคนไทยนะครับไปชมโบราณสถานแห่งหนึ่งนะครับ จะมันมีชื่อว่าปราสาทตากรอใบที่คนไทยก็เรียกว่าปราสาทตาควายในภาษาอังกฤษเรียกว่า Buffalo Temple นะครับตอนนี้ก็แค่นี้นะครับ ครับขอเชิญชมตามครับผมไก่เฮนะครับจะได้ชมโบราณสถานนี้จะมีชื่อว่า ปราสาทตากระใบถูกสร้างขึ้น ในสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งกับพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองนะครับตลอดมาถึงพระเจ้าชลมันที่เจ็ดด้วย วันนี้มีคนเขมรมาเที่ยวเยอะเลยครับวันนี้นะครับ ครับครับที่ทุกท่านผู้ชมนะครับ เป็นเครือญาติกันเขมรไทยครับนี่เป็นคนเขมรครับวันนี้ แล้วก็มีคนเขมรมาเที่ยวเยอะนะครับ เออโชคดีมากครับพี่น้องเราได้มาชมปราสาทแห่งนี้นะครับคือปราสาทตากระใบ นะครับ เอาครับนี่ทุกท่านพี่น้องนะครับนี่คือเป็นปราสาทตากระใบนะครับที่ทุกท่านได้ชม เราเป็นเครือญาติกันนะครับและเป็นพี่น้องกันเองนะครับไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนี่คือเป็นโบราณสถาน
មុនលោកតាគុណចាស់ ចូលរួមថតរូបមួយខ្ញុំកណាអ្នកមកពីមហានគរផងលោកម្ចាស់
โอเค ครับครับวันนี้ก็มีพระหนึ่งรูปกับญาติโยมพุทธบริษัทนะครับที่มาจากฝั่งเขมรนะครับได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกที่ฝากญาติพี่น้องคนเขมรคนไทยได้เป็นเครือญาติกันนะครับ ก็เชิญตามอัธยาศัยนะครับ อืม ครับ
ឆ្ងាយពេកអញញ៉ាំការផលិត
ครับที่ปราสาทตากระใบนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งหรือแบบศิลปะแบบคลังกับพระเจ้าสุริยวรมันที่สองถึงพระเจ้าชลมันที่เจ็ดโดยนะครับขอบคุณที่สุดนะครับที่ทุกท่านได้ถ่ายรูป โอเค
ប្រមោចៈវិច្រាន
ครับมาทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับวันนี้กระผมมีโอกาสดีนะครับจะได้มาถ่ายรูปปราสาทตากระเบยตาควายนะครับให้พี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติกันเขมรไทยนะครับได้ชมวิดีโอคลิปของกระผมไก่เฮงนะครับ ผมเอาไปลงอยู่ใน YouTube ช่องใน YouTube ชื่อ Guide Khmer นะครับ
กำกับจบសិន
ครับผมครับตอนนี้กับผมขอถ่ายรูป ที่ล้อมล้อมปราสาทตากระไบนะครับแล้วก็ Buffalo Temple ปราสาทตาควายฝั่งไทยก็เรียกว่าตาควายฝั่งเขมร คนเขมรเองเป็นเจ้าของเจ้าผับก็เรียกว่าปราสาท ตากระไบภาษาบาลีก็กาซอนกระบือควาย กระไบตอนนี้ก็ทุกท่าน ขอเรียนเชิญ ชมภาพวิดีโอคลิปของผม Guide Khmer นะครับไก่เฮงนะครับจะได้ถ่าย รูปปราสาทนี้ส่องให้ญาติพี่น้องได้ชมนะครับนี่ ครับผมผมจะ ตอนนี้ก็พาทุกท่านไปชมอยู่ด้านบริเวณข้างในปราสาทตากระไบครับผมครับ แล้วก็ จะมีอะไรบ้าง น่าจะชมอยู่นะครับปราสาทนี้ครับผมครับนี่คือทับหลังนะครับ แล้วก็ปราสาทนี้ยังก็สร้างมาเสร็จสับนะครับคือมีโครงจัดสุดทรงเรียบร้อยแกะทีหลังนะครับ ปราสาทนี้คือเปิดประตูทางสีทิศสีด่านนะครับ นี่ครับผม นี่ตรงกลางนี้ครับผมคือจะมี ศิวลึงขนาดใหญ่โอ้นี่นี่ศิวลึงขนาดใหญ่นะครับ แต่นาสีใดมากครับผม มีการสึกรอ ไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากนั้นก็ทุกท่านจะได้เห็น ฐานที่สำหรับ ตั้งศิวลึงแล้วก็มีรูสี่เหลี่ยมเล็กๆมีการตั้งโดย แผนศิลาแผนเงิน ทองคำนะครับ ครับนี่คือเป็นปราสาทตากระไบเป็นปราสาท ที่มีการจัดสุดทรงเสร็จสับเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้แกะสลักนะครับฉะนั้นแล้วก็ทุกท่านจะได้เห็นแต่ โครงการก่อสร้างปราสาทเท่านั้นนะครับด้านที่ทับหลังนาบันเสาเพชร และแกะสลักต่างๆอยู่ที่ฝาผนังของปราสาทแห่งนี้ยังไม่มีสักรูปเลยนะครับ ครับครับนี่คือเป็นปราสาทตากระไบที่สำเนียงไทยเรียกว่าปราสาทตาควายภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าปราสาทบัฟฟาโล หรือบัต Buffalo Temple ปราสาทแห่งนี้คือถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งพระเจ้า สุริยมันที่สองพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดใน และก็ถูกก่อสร้างนี้คือเริ่มตั้งแต่ต้นศตวรรษที่สิบเอ็ดถึง ต้นศตวรรษที่สิบสองและก็ปลายศตวรรษที่สิบสองด้วยเป็นปราสาทที่สร้างไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะไม่มีแกะสลักแต่ปราสาทนี้ เราสามารถรู้จักภูมิหลังของปราสาทนี้ก็เพราะว่าจุดกลางของปราสาทคือจะมีการตั้งศิวลึงสวยัมภูวะลึงลึงที่ประดิษฐ์ขึ้นเองมาจากธรรมชาติ และ Prasat Ta Krabey นี้มีที่ตั้งอยู่ในบ้านแสนมโรรมปีมาแสนมโนรมสอง ตำบลกกปัวมาตำบล โคกสูง อำเภอมะขามสระบันเตียมเปล จังหวัดอุดรมีชัยเขตอุดรมีชัยพระราชอาณาจักรกัมพูชาชาติศาสตร์พระมหากษัตริย์ครับและก็ทุกท่านเชิญชมภาพวิดีโอคลิปของกระผมไก่เฮงนี้และทุกท่านสามารถ กด กด subscribe ให้กระผมไก่เฮงด้วยเพื่อจะได้รับวิดีโอคลิปใหม่ๆจากกระผมด้วยนะครับถ้าทุกท่าน มาเยี่ยมชมที่นครวัดนครธมทุกท่านสามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ของกระผมไก่เฮงนะครับคือบวกแปดห้าห้าหนึ่งสองหกสองห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด และก็เทเลกราฟของกระผมศูนย์หนึ่งสองหกสองห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับขอบคุณทุกท่านได้ชมวิดีโอคลิปของกระผม ไก่เฮนะครับมาจากท้องถิ่นเสียมเรียบมหานครขอสวัสดีโชคดีแล้วขอให้พรทุกท่านสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละอายุขอให้มีอายุยืนยาววันนะมีผิวพรรณดีสุขสุขกายสบายใจพละมีพลังมีแรงดีขึ้น ครับทุกท่านผู้มีเกียรติเรียนเชิญออกจากบ้านกลับบ้านไปในที่ไปถึงที่ไหนกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยสวัสดิภาพทำมาหากินร่ำรวยให้กระผมไก่เฮงร่ำรวยด้วยสวัสดีขอบคุณทุกท่านได้ชมนะครับขอบคุณนะครับ